โตเกียวเกม 2020 ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพทีมนักกีฬาผู้ลี้ภัยจะมีส่วนร่วมอีกครั้งหนนี้มีนักกีฬาจำนวน 29 ราย มาจาก 14 ชาติ เป็นตัวแทนของทีมบวกกับผู้ฝึกสอนอีก 20 คน และเจ้าหน้าที่ทีมอีก 15 คนสำหรับความเป็นมาของทีมนักกีฬาผู้ลี้ภัย ต้องย้อนไปถึงคราวโอลิมปิกเกม 2012 ที่อังกฤษกูออมาเรียว นักวิ่งมาราธอนลงแข่งขันในนามนักกีฬาอิสระเนื่องจากทำเวลาผ่านเกณฑ์รอบคัดเลือกมาได้โดยมาเรียวที่ลี้ภัยจากซูดานไม่สามารถลงแข่งในนามทีมชาติสหรัฐอเมริกา เนื่องจากไม่ได้รับสัญชาติอเมริกัน ขณะที่ชาติบ้านเกิดอย่างซูดานใต้ เวลานั้นยังไม่ได้เป็นสมาชิกคณะกรรมการโอลิมปิก ทำให้เจ้าตัวต้องลงแข่งลอนดอนเกมด้วยสถานะดังกล่าวเวลาต่อมา โทมัสบักประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC มองเห็นวิกฤตผู้ลี้ภัยทั่วโลกนับล้านคน จึงตัดสินใจประกาศให้มีทีมนักกีฬาผู้ลี้ภัยเกิดขึ้นเมื่อปี 2015 และเปิดตัวแข่งขันในโอลิมปิกเกมครั้งแรกปี 2016 ที่บราซิลมีนักกีฬาทั้งหมด 19 คนยามลงแข่งขันนักกีฬาเหล่านี้จะอยู่ภายใต้ธงโอลิมปิก หากมีใครได้รับเหรียญรางวัลก็จะชักธงโอลิมปิกขึ้นแทนธงชาติ และถ้าได้เหรียญทองจะบรรเลงด้วยบทเพลงโอลิมปิก ส่วนชื่อย่อของทีมจะใช้ EOR อันมาจาก Equipe Olympique des Réfugiés ซึ่งแปลว่าทีมนักกีฬาผู้ลี้ภัยโอลิมปิก ในภาษาฝรั่งเศสในพิธีเปิดการแข่งขัน ทีมนักกีฬาผู้ลี้ภัยจะเดินเข้าสู่สนามเป็นลำดับที่ 2 ต่อจากกรีซซึ่งเป็นชาติต้นกำเนิดโอลิมปิก และเข้ามาเป็นทีมแรกตามธรรมเนียมสำหรับนักกีฬาที่เป็นตัวแทนของทีมนี้ จะคัดเลือกด้วยผลงานทางด้านกีฬาตามเกณฑ์ปกติ บวกกับต้องมีสถานะผู้ลี้ภัยที่ผ่านการรับรองจากสหประชาชาติ UN นอกจากนี้ยังจะมีการพิจารณาเพศ ภูมิลำเนา ความเป็นมาของชีวิตและระเบียบวินัยด้านกีฬาของผู้ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมทีมด้วยนักกีฬาของทีมจะได้รับทุนสนับสนุนในการฝึกซ้อมและเตรียมตัวแข่งขัน โดยนับตั้งแต่ริโอเกม 2016 ก็มีการลงทุนให้ทีมกีฬานี้ไปแล้วประมาณ 2 ล้านดอลลาร์ทั้งนี้นักกีฬาที่เข้าร่วมทีมผู้ลี้ภัยหนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไก่กา มีคนเคยได้รับเหรียญโอลิมปิกเกมมาแล้ว ได้แก่คิเมียอลิซาเดอดีตเหรียญทองแดงเทควันโดปี 2016 อพยพจากอิหร่านไปเยอรมนี นอกจากนี้ก็มีบางรายได้เหรียญจากการแข่งขันกีฬาทัวร์นาเมนต์สำคัญบ้างเชื่อว่าแฟนกีฬาจำนวนไม่น้อยที่เชียร์ให้นักกีฬาจากทีมนี้ได้สัมผัสเหรียญโอลิมปิกเกม อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อบรรเทาแผลจิตใจ อันเกิดจากชีวิตที่ประสบภัยร้ายแรง